เจ็ดปีแล้วครับอ่าเจ็ดปีลุงบอกกินมาเจ็ดปีแล้วจากอาการมากินกาแฟาของเรากล่องน,นึงนนค่ะน,นี่ค่ะกินฟรีหนึ่งกล่องค่ะอันนี้ก็ให้ให้ให้ลุงให้ลุงได้กินเนาะอ่านน้องถึงถึงถึงใจวีดีโออันนี้นนค่ะอันนี้แกลุงมารับมารับมารับต่อนะคะคือลุงแกมากินแล้วแกบอกว่าแกดีขึ้นค่ะดีขึ้นมากมากแากแกเดินไม่ได้อ่าอาการเป็นยังไงบ้่งคะ กินขึ้นมันก็มันนกเรารู้ขึ้นไปมาไมันสะดวกขึ้นหคล่องขึ้นครับง่ายๆนะแต่ผมปั่นลูกิแช่ตั้งแต่เจฟาถึงเจ้าพยาวันนี้การละกายก็ตผีชนั่นไม่เหนื่อยคือเหมือนเรายังไงก็ปกตินะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยผมก็ไม่เหนือยนะผมเ่ไ่ไดเดียวกันหมอผมยอมแค่ลูงแล้วหอ พูดให้คังผิวกลับไปแดงฟังนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวจริงเสียงจริงจะมาหาวันนี้จะโทรมาหาเมื่อเช้าค่ะโทรมาหาบอกว่า,มา,ามาิอ่ามาเราไปตามหาร้านไม่เจอด้วยเ็บอกร้านแบบต้องดีเตือนหามหาออว่าคุณแจวไปทางไหน <c oughs> แล้วแกโทรมาหาแบบดีใจมากเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ย,ยลมาลมาลงาสวัสดีค่ะแจวจ๋านะคะ